คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า คุณจะรวยระดับใดนะคะ เดี๋ยวมีให้เลือก4 choice ค่ะ 1 2 3 และ 4 นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ ใครที่สับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่า1กองได้เลยนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะ เริ่มต้นจากกองที่1กันเลยนะคะ กองที่1มาดูกันว่าคุณจะรวยระดับใดนะ คุณจะรวยระดับใดนะ มาดูกันเลยค่ะ ว้าว Ace of Swords The Hangman Four of Cups นะ Seven of Cups นะคะ และสุดท้ายค่ะ Two of Cups นะคะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคนที่เลือกกองนี้นะ ถามว่าจะรวยระดับใดเนี่ยต้องบอกเลยว่ารวยในระดับที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าการที่คุณจะรวยขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะต้องฝ่าฟันหน่อยนะ แต่ว่า บอกเลยคุณลุยได้สู้ได้ คุณจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนนะ มันบางครั้งบางทีอาจจะมีคิดหนักคิดเยอะนะ คือคุณอยากจะมีสถานะที่ดีขึ้นนะ คุณก็เลยคิดหนักคิดเยอะเครียดบ้างบางครั้งบางทีนะ แต่บอกเลยความสามารถคุณนะมันล้นเหลือ คุณเก่งมากกว่าที่คุณคิดอีก คุณสามารถไปถึงจุดนั้นได้ คุณสามารถได้รับชัยชนะ คุณสามารถรวยได้อย่างที่คุณต้องการนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องดึงพลังงานดีๆของตัวเองออกมา คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าคุณมีคนรอบข้างที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีความรักที่ดีอยู่รายล้อมนะ ความรักที่ดีที่อยู่รอบตัวคุณนี่แหละ จะนำพาคุณให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะ ชีวิตคุณคุณต้องเลือกเองนะ คุณอยากรวยระดับใด ต้องบอกเลยคุณมีโอกาสนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือคุณต้องลงมือทำ บางครั้งบางทีช่วงเวลานี้คุณเหนื่อยล้าแล้วคุณก็แบบเหมือนแบบหมดใจอะไรเงี้ย บางทีมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น คุณต้องผลักความรู้สึกนี้ออกไปให้เร็วที่สุด ลุกขึ้นให้ไวที่สุด แล้วก็ลงมือทำนะ โอกาสดีๆ อะไรดีๆ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย คุณเลือกได้เนี่ย คุณเลือกได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องลงมือทำ คุณต้องลงมือลุยนะ มีโอกาสสำเร็จอยู่แล้วนะ ในเรื่องของการเงิน การทองอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วลงมือลุย แล้วก็ ลงมือทำเลย มีโอกาสรวย รวยระดับใดบอกเลย รวยระดับที่ต้องเรียกได้ว่าคุณสามารถแฮปปี้กับชีวิต มีชีวิตที่แบบว่า slow life ได้อะมีความสุขกับคนรักได้อะไรทำนองนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสแบบนี้ดีๆอยู่แล้วนะขอให้ลงมือทำทันทีนะถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อยล้าช่วงเวลานี้พักแป๊บหนึ่งพักแล้วลุกขึ้นเร็วนะ ลุกขึ้นเร็วมากแค่ไหนรวยได้ไวมากเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่2นะกองที่2มาดูกันว่าคุณจะรวยระดับใดมาดูกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่2คุณจะรวยระดับใด Strength นะ The Hierophant นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Five of Cups นะคะแล้วก็ The Sun โอ้โห คนที่เลือกกองนี้บอกเลยดูจากพลังงานค่อนข้างดีทีเดียวนะ คนเลือกกองนี้บางครั้งบางทีต้องบอกว่ามีฐานะที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะแต่บางครั้งบางทีมันอาจจะยังไม่เป็นที่พอใจของคุณก็ได้นะ อาจจะมีบางอย่างที่มันยังไม่โดนใจคุณก็เป็นไปได้นะขอให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆที่มีอยู่นะพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะคะเมื่อคุณพอใจขอบคุณสิ่งที่มีมากพอแล้วเนี่ยมันจะทวีคูณนะ จักรวาลอะไรต่างๆเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านี้ที่คุณชื่นชอบขอบคุณนะให้มากขึ้นยิ่งคุณ อยู่กับพลังงานแบบไหนจักรวาลจะดึงดูดแบบนั้นให้คุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ดีๆโฟกัสในสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณได้ที่มันดีๆโฟกัสเข้าไว้แล้วขอบคุณให้มากเมื่อขอบคุณให้มากบอกเลยสิ่งดีๆวิ่งเข้าหาคุณนะ ต้องบอกเลยคนกองนี้นะคนเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะมีความสามารถนะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของการหาเงินหาทองคุณจัดการได้สบายแล้วแถมยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเผลอๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อำนวยอวยชัยอวยโชคให้คุณอยู่ตลอดเวลานะไพ่ขึ้น The Sun มันมีความสดใสมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ Wheel of Fortune เนี่ย กงล้อนะกงล้อเนี่ยต้องบอกเลยหมุนไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกำลังหมุนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้โฟกัสสิ่งดีๆเข้าไว้นะแล้วสิ่งดีๆจะไหลมาเทมาอย่างคุณไม่คาดฝันเลยนะ ถามว่ารวยระดับใดต้องบอกเลย อยู่ดีมีสุขอ่ะอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุขพูดได้แค่นี้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยเนี่ยสบายเห็นไหมสบายทั้งนั้นเลยนะคะมีความสุขกายสบายใจหลั่นล้าเต็มที่ที่สุดนะรวยระดับใดรวยระดับที่ต้องเรียกได้ว่า สามารถ แบ่งปันให้ผู้อื่นได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนะแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณต้องโฟกัสสิ่งดีๆที่มีอยู่นะโฟกัสสิ่งดีๆที่มีอยู่ยินดีในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ให้มากๆขอบคุณให้มากๆแล้วสิ่งดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณมากกว่าที่เคยเป็นอีกค่ะร่ำรวยมากๆทีเดียวนะต่อมาค่ะคนที่เลือกสร้อยเส้นที่3นะมาดูกันว่า คุณจะรวยระดับใดนะ คุณจะรวยระดับใด Five of Wands นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Cup Page of Cups นะคะ Eight of Cups นะคะ และสุดท้ายค่ะ Knight of Swords นะ ต้องบอกเลยคนที่เลือกกองนี้นะ บางครั้งบางทีอยู่กับคนหมู่มากนะ <laughs> อาจจะมีการความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้างเนาะ ในเรื่องของการเงินอาจจะมีแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในเรื่องของการเงินก็อาจเป็นไปได้นะ คุณเหมือนอยากจะออกจากจุดนี้อยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีนะ เพราะว่าการที่คุณแบบตั้งใจนะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นเนี่ย แน่นอนว่ามีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แล้วคุณเป็นคนที่ลุย สู้สู้ไม่ถอยแล้วเป็นคนมีโชคมีลาภนะ เป็นคนมีความโชคดีอยู่ในตัวนะ ถามว่ารวยระดับใดบอกเลย รวยระดับที่เรียกว่า เป็นเศรษฐีย่อมๆนะ ในช่วงเวลา period นี้นะ ต้องบอกก่อนนะ ว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้เป็นเศรษฐีในย่อมๆจากการลงมือทำยิ่งคุณลงมือทำยิ่งคุณตั้งใจมากมายขนาดไหน ยิ่งคุณลงมือลงแรงทำเต็มที่ขนาดไหนมีโอกาสเลยว่าคุณจะรวยนะ จะรวยนะไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนยิ่งออกไปหาโอกาสทางการเงิน ยิ่งมีโอกาสร่ำรวย ยิ่งลงมือทำยิ่งมีโอกาสร่ำรวย แล้วคุณมีโชคลาภมีโชคดีเป็นคนโชคดีอยู่แล้วด้วยนะไม่ว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสเป็นเงินเป็นทองมีสิ่งดีๆเข้ามานะหวังสิ่งใดมีโอกาสได้สิ่งนั้นตามที่ใจปรารถนาจริงๆนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งดีๆรออยู่นะและที่สำคัญที่สุดอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารแต่ก็ถือว่าดีนะเป็นโอกาสดีๆในการสื่อสารอยู่กับคนหมู่มากเนาะมันอาจจะมีแบบความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วเงียบๆไว้ก็ อะไรพูดไม่ได้อะไรควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไปจะได้ไม่ต้องดึงดูดพลังงานไม่ดีให้กับตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วค่ะมาดูกัน คนที่เลือกสร้อยเส้นนี้นะมาดูกันว่า คุณจะรวยระดับใดนะคุณจะรวยระดับใดมาดูกัน The Moon นะคะ Ten of Wands นะคะ The Chariot นะคะ Temperance นะคะแล้วก็ Four of Cups นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะต้องบอกเลยนะดูจากพลังงานเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเครียดมากในเรื่องของการเงินเนาะอยากรวยแล้วแหละอะไรเงี้ยต่างๆนะทำงานหนักนะก็เพื่อให้มันดีขึ้นอะไรต่างๆนะมีการคิดหาหนทางอะไรต่างๆแล้วก็ มีในเรื่องของบางครั้งบางทีไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่มีทำให้ท้อแท้ผิดหวังแต่จะบอกเลยนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งมากๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยรวยขนาดไหนรวยมีโอกาสรวยถึงระดับเศรษฐีนะแบบมีคนที่มาคอยรับใช้ดูแลถึงขนาดนั้นเลยนะคุณมีเกณฑ์ขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ให้โฟกัสสิ่งที่ดีนะคะโฟกัสสิ่งดีๆสิ่งที่คุณมีอยู่นะคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยนะแล้วมันจะอาจจะทำให้คุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะขอให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ยินดีในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะดึงดูดพลังงานดีๆให้กับตัวเองมากๆและอย่าไปสนใจอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของคุณอย่าไปดึงดูดความคิดความเครียดความกังวลเข้ามาในชีวิตมากเกินไปนะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้คุณเป็นคนมีดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีคุณไปฟังเสียงรอบข้างหรือไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็เลยทำให้คุณนอยคุณกังวลใจนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆขอให้คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบชีวิตกับใครเปรียบเทียบกับตัวเองวันนี้กับเมื่อวานแค่นั้นก็พอแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายแล้วก็ถามตัวเองให้รู้ไว้เลยว่าเป้าหมายของตัวเองคืออะไรถ้าเป้าหมายของคุณคือการจะร่ำจะรวยจะมีความมั่งคั่งมั่นคงขอให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายแล้วอย่าถามตัวเองว่าทำไมเราไม่รวยขึ้นสักทีแต่ถามตัวเองว่าทำยังไงล่ะเราถึงจะรวยนะเปลี่ยนคำถามชีวิตเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแล้วถามตัวเองทำยังไงว่าเราจะรวยขึ้นภายในเร็ววันนะแล้วก็หาวิธีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในเร็ววันนะคะซึ่งต้องบอกเลยคุณมีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวอยู่แล้วคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยถึงมหาถึง มีโอกาสถึงระดับเศรษฐีเลยนะมีคนรับใช้มีแบบไปเที่ยวไหนก็สบายอ่ะคุณมีโอกาสถึงขนาดนั้นนะต้องบอกเลยสิ่งที่คุณทำงานหนักอะไรต่างๆมันเป็นผลดีอยู่แล้วยิ่งทำงานหนักยิ่งมีโอกาสดีๆเพราะฉะนั้นแล้วงานหนัก ไม่ต้องกังวลคุณเชื่อมั่นในตัวเองสิเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะพูดเป็นสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับตัวเองอวยพรให้กับตัวเองตลอดเวลานะแล้วสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะสำหรับคนที่เลือกกองที่4หรือกองสุดท้ายนั่นเองนะคะและนี่คือพลังงานของคุณนะคะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยนะขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะที่มาติดตามกันนะในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TikTok YouTube Channel IG Twitter ขอบคุณมากๆเลยนะทุกๆคนเลยที่ติดตามแม่หมอในทุกๆช่องทางนะคะก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวยในเร็ววันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยรวยความรักรวยความสุขแล้วก็ร่ำรวยมีความมั่งคั่งในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย